สวัสดีครับพี่น้อง มื้อเช้าได้มาดักกุ้งไว้ครับผม นี่ละไม้นี่ละ ดักไว้ประมาณหกโมงเช้านี่ละ นี่ผมสิมายามว่าสิพ่อได้กินกับตำบักหุ่งบ่พี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนเมนูใหม่เนาะ แต่สิได้บ่ได้บ่ฮู้ละพี่น้องคันบ่ได้แผนหนึ่งเอาแผนสองคือเก่าครับผม ดักกุ้งไว้ว่าจะพ่อได้ห้วยใส่ตำบักหุ่งกินบ่ นี่ครับไม้นี่ละไม้บ่อล่าง ไม้ปลาข้างดำนะครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปดูน้ำกันครับผม ไปเลยครับผม ไปดูน้ำกันครับพี่น้อง อันแรกอยู่นี่อันสองอยู่หันนะใส่จ่อๆเลยพี่น้องเนี่ยไม่ได้ใส่ไก่เลย หมองนี้มันเป็นปลาทอครับผม พอได้กินก็ตำบักหุ่งเลยนะ ลูกปลาเจ้าอยู่ สองอันอยู่ข้างคุณ ปลาของข้างนอกก็มี โอ้ ปลาพี่น้อง โอ้ กินบ่เบิดอันเดียวก็ได้พูด คือเขาคักเขาเนี่ยใช่ปะ งามๆเลยพี่น้องเอ้ย งามเพียง ไอ้ยะ มันกินเบิดบ่สิ เบิ่งที่ไหนพี่น้องนะ เห็นป่ะครับผม โอ้ยมีแต่ตัวไง อันเดียวกินบ่เบิดแล้ว โอ้ยอันเดียวสิกินเบิดบ่พี่น้อง ผมจะยามสองอันพ่อพี่น้อง ยามสองอันพ่อเป็นแบบนี้เดี๋ยวสิกินบ่เบิด ตัวหนึ่งเอาไปยามมือเลี้ยง มองเขาเจ้ามาใส่ โอ้ยอันนี้หัก โอ้ขนาดหักก็ยังถืออยู่ อันนี้หักพี่น้อง อันนี้หักก็ถืออยู่พี่น้องนี่ เหลืออีกสองอันอยู่พุ่น พ่อพี่น้องพ่อแล้ว กินดูเบิดแล้วครับนี่ มุ้งอันนี้หักพี่น้องต้องไปซ่อมแล้ว หักเลย เหลือสองอันพี่น้อง ยามสองอันพ่อ พี่ดูเบิด ระวังแต่เปลือกหอยแค่นั้นแหละนี่ ตัวนั้นเอาไว้ยามยามแรงครับพี่น้อง ตอนนี้กินมาหมดแล้วกินกระตับหุงแซ่บๆนี่ สองอันพ่อพี่น้องสองอันพ่อ จะได้กินบ่เบิด นี่เบิ่งอันแรกพี่น้องนี่ อันแรกก็พ่อแห้งแล้วครับกินสดๆเลยนี่ เดี๋ยวมันเลี้ยงสียามอีกเท่านึง ตัวนี้ใส่ไว้คือเก่าได้พี่น้องตัวนี้แต่ตัวหักนี่เอาไว้สิไปซ่อม เฮ้ยพี่น้องมือทีละโตใหญ่อวบเลย อุ้ย เอ้ย โอ้ยเต้นออกกับปะนั่น สดสด สดสดพี่น้อง สดจากไร่เลยนี่กินสดสดหวานหวานเลย มามาครับพี่น้องมามา หลังนี้เดี๋ยวผมจะไปใส่ไว้ที่เก่า นี่ครับพี่น้องนี่ หลังเดียวเด้พี่น้องนี่ <laughs> เอาเต้นออกเต้นออกไป บุตรพี่น้อง เบิ่งความงามของกุ้งครับผม ผมสิมากินสดๆกับส้มตำ เดี๋ยวเก็บเอาหอยออกก่อน เบิ่งความสดพี่น้อง ฮะ เบิ่งความสดยังอีกหลังนึงพี่น้องหลังนั้นมันมันหัก หลังนั้นมันหักด้วยพี่น้องเนี่ย ตัวไรเต้นผมให้เต้นออกไปเลยเดี๋ยวมันลงน้ำของเขา ไป เพาะพันธุ์ ผมกินแบบ ไอ้อนุรักษ์ครับผมไม่ได้กินแบบดับแนว ตัวนี้ขันบ่หักนี่จังกึ่งกัน มันหักก่อน อ่ะ กินมาเบิดแล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้ โอ้ย กินกระสมตำแซ่บๆพี่น้องเอ้ยนี่ อยากกินกุ้งมาหาผมโลด นี่พี่น้อง สดๆเลย เบิ่งความสดของกุ้งพี่น้อง ไปครับพี่น้องไป ไปจัดใส่กระสมตำแซ่บๆ